เรียกกันต่อ ดูสิ มาแล้วเจ้าด้วง <laughs> อย่างำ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 เฮ้ย ถอยมานี่ ถอยมานี่ นี่มันขวิดเป็นหมูครับผม เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Pocket Ants สร้างอาณาจักรเจ้ามดดำกันในตอนที่ 13 กันแล้วนะครับผม ขอโทษที่หายไปหลายวันนะครับ ก็สำหรับใน part นี้จะบอกว่ามีข่าวดีนะครับผม ในตอนนี้เราก็เลื่อนขั้นอันดับจนเป็นระดับโกกันแล้ว นี่เลย โอ้โห 1,500 แบบสดสดร้อนๆกันเลยทีเดียว อยากจะรู้จริงๆว่าหลังจากที่เราเลื่อนอันดับมาได้ปุ๊บ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ใน part ที่แล้วนะครับ บอกเลยว่าทีมของเรานี่ค่อนข้างจะเก่งกาจกันเลยทีเดียวทำให้สามารถต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้อย่างสบายๆนะครับ จนมาเป็นอันดับนี้เลย ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการต่อสู้ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ปะรับชมกันเลยสำหรับตอนนี้นะครับผมเราจะพามาแนะนำสมาชิกใหม่อีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือเจ้าแมงป่อง 1 ดาวกันอีกแล้ว โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้แมงป่องเยอะแยะมหาศาลเลยทีเดียวสำหรับตอนนี้อุ๊ยเฮ้ยกลายเป็นฟีโรโมนสีทอง เรากำลังเก็บสะสมฟีโรโมนครับ สีชมพูมีประมาณ 124 อัน สีทองมีประมาณ 3 อันอุ้ยยอดเยี่ยมจริงๆ เดี๋ยวเรามาลองใช้เรียกเจ้าแมลงตัวใหม่กันเถอะ จะได้เป็นตัวหายากยังไงกันนะ มา พร้อมหรือยังเอ่ย ชึบเรียกมาแล้วกลางคืนซะด้วย อุ้ยไอ้ตะกแตน <laughs> แสดงว่ามีโอกาสที่จะได้ตัวที่ไม่หายากด้วยงั้นสินะ งั้นตัวนี้เราขอกำจัดเพื่อเก็บเป็นเศษซากละกัน มานี่เลยฆ่ามันสำหรับตอนนี้กำหนดให้มีเก็บขาแมลงสัก 20 ตัว แบบนี้ โอ้โห ขึ้นมาแบบสดๆร้อนๆ ฟีโรโมนก็ยังไม่ค่อยจะเยอะ ค่อยๆ กัดขยี้มันไป งับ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 เฮือเรียบร้อยคิว เก็บเกี่ยวไปเลย เดี๋ยวจะต้องมาอัปเกรดสิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะครับ โดยการใช้ขาแมลง ก็จะบอกว่าถ้าเราทำการเก็บฟีโรโมนสีทองได้ครบ 150 เราสามารถทำการเรียกแมลงสีทองกันได้ อยากจะเห็นกันไหมเอ่ย ถ้าอยากเห็นก็อย่าลืมเอาใจช่วยกันด้วยนะ เราจะต้องมีผู้ร่วมทีมที่เก่งๆกันไปเลย ระหว่างนี้เราสามารถใช้ฟีโรโมนสีชมพูนะครับ เรียกแบบว่าตัวอื่นๆมาฆ่าได้เรื่อยๆ ในวันนี้เราน่าจะได้อัปเกรดลังเพิ่มนะครับผมงับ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  นั่นแหละยอดเยี่ยม ช่วงเวลากลางคืนมีโอกาสได้ด้วงใช่ไหมเอ่ย ด้วงอะไรนะ ด้วงกว่างใช่ไหม หรือไม่ก็พวกแมลงตดหรือเปล่านะ มีฟีโรโมนเยอะขนาดนี้ ยังไงก็ชิวๆแน่นอน เรียกกันต่อ ดูสิ มาแล้วเจ้าด้วง เฮ้ยสุดยอดรู้สึกว่าเจ้าด้วงตัวนี้นะครับจะมีการโจมตีที่เป็นหมู่ครับผมการต่อสู้บอกเลยว่าแม่ยากลำบากอย่างแน่นอนเห็นมีน้องๆนะครับกว่าจะจับเจ้าด้วงได้ใช้พลทหารไปหลายตัวกันเลยงั้นเดี๋ยวก่อนเราจะต้องเก็บเจ้าพวกนี้เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวไม่มีที่ว่างโอ้โห part นี้เรียกได้ว่าเป็นการจับด้วงมาเลยเจ้าด้วงขี้โมโหโอ้โหตัวเบ้อเร่อเทอมา attack มันอย่างำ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 เฮ้ยถอยมานี่ถอยมานี่นี่มันขวิดเป็นหมูครับผมเนี่ยผมหน้าตาของเจ้าด้วงที่ แม่แสนจะดุร้ายเอ้ยเอ้าโหทีเดียวตาย <laughs> ความโหดร้ายของเจ้าด้วงไรโนอะไรสักอย่างด้วงที่ตัวใหญ่แล้วก็โคตรจะแข็งแรงโจมตีอย่า แล้วก็หลบมานี่เมื่อมันโมโหปุ๊บถอยถอย เฮ้ยขวิดไปแล้วมาสั่งโจมตีต่องางับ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 นี่วิธีการจู่โจมเฮ้ยถอยถอย โอ้โหชาติหนึ่งกว่าจะฆ่าได้แม่สายตอดดูเลือดดูเลือดเลือดโคตรเยอะเป็นตัวที่เปลือกโคตรจะแข็งจู่โจมยากจริงๆเฮ้ยถอยมาก่อน ขวิดเอ้าตาย <laughs> ใจร้อน ดูสิจะบอกว่าเป็นตัวที่ไม่มีความดุร้ายเอาซะเลยถ้าเราไม่โจมตีก่อนมันก็ไม่โจมตีเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่กินเนื้อครับผมมาแต่ว่าพวกมดมันกินเนื้อมานี่ถอยมาก่อนแหมความสามารถของเจ้าด้วงคือสามารถแบกสิ่งที่น้ำหนักมากกว่าตัวมันได้แบบว่ามากมายนะครับผมถ้าเราได้ด้วงมาสัก2ตัวนะครับบอกเลยว่าฐานของเราไม่มีใครบุกได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเจ้าด้วงมีความอึดแบบโคตรๆแล้วก็เป็นตัวสายป้องกันฐานที่เรียกได้ว่าโคตรจะดีเยี่ยมเก็บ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 จับหลบก่อนแม่มดของเราดีนะเนี่ยที่ up speed มาแล้วจงมาเป็นพวกของข้าซะเถอะทีสุดท้ายของชีวิต จับไปเลยสุดยอดโอ้โหกว่าจะฆ่าเจ้าด้วงได้แม่ทำไมมันกินเวลานานขนาดนี้เอาละดูสิเข้ารังแป๊บหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่เอ่ยในการจับเจ้าด้วงดูสิโอ้โห ประมาณ1นาที40เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยอยากจะรู้จริงๆเจ้าด้วงจะเป็นระดับความหายากที่เท่าไหร่กันนะใครที่อยากจะปกป้องฐานได้แบบยอดเยี่ยมนะครับอยากจะแนะนำพวกแมลงตดแล้วก็เจ้าด้วงตัวนี้นี่แหละเพราะว่ามีความอึดนะครับผมโจมตีเป็นหมู่สามารถกำจัดฝูงมดของศัตรูได้แบบอยู่หมัดกันเลยทีเดียวแต่ข้อเสียก็คือเดินช้าแล้วก็โจมตีโคตรช้าครับผมน่าจะเหมาะสำหรับการปกป้องราชินีมดอุ๊ยได้มาแล้ว ตรงนี้นี่เองระดับแร่โอ้ยดูเลือดไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอึดโคตรๆอย่างกับรถถังเจ้าตัวนี้ถ้าถูกรบกวนนะครับจะใช้เขาขนาดใหญ่ของมันในการยกศัตรูโยนทิ้งไปเลยมีปีกที่ค่อนข้างจะแข็ง ได้ตัวเทพมาอีกแล้วสำหรับตอนนี้เราจะลองใช้เจ้าด้วงไปต่อสู้กันดีไหมเอ่ยอยากจะรู้จริงๆว่าเจ้าด้วงจะมีความสามารถขนาดไหนเอ่ย attack ไปเลยฟรึบมาแล้วจ้า มาเลยเจ้าด้วงโอ้โหเคลื่อนที่แบบว่าไม่ค่อยจะดีเลยนะ ตัวอื่นไปถึงไหนกันแล้ว เจ้านี่ยังเดินแบบต้อยๆอยู่เลย อุ้ย น่าจะเรียกมาตอนสุดท้ายนะครับ ให้มันแบบว่ามากำจัดพวกมด เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน โอ้โห รู้สึกว่าคราวนี้ พวกศัตรูมันจะไว้ตั๊กแตนตั้งแต่ด้านนอกกันเลย มาเจ้าด้วง โอ้โหเขาจะเสร็จงานกันแล้ว เพิ่งจะมาถึง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน โอ้โห วางกำลังมดทหารโคตรเยอะด้านนอก สู้กับเจ้า OW อะไรก็ไม่รู้ อันดับ 1577 เจ้าด้วงกำลังโดนตอด โมโหแล้ว เริ่มจะโมโห ควิดไป โบเข้าไป โอ้โห ครึ่งหลอด มันจะโหดร้ายอะไรขนาดนี้ นั่นแหละเรียบร้อย ฟีโรโมนสีทอง ตอนนี้นะครับ เราก็จะเรียกเจ้ามดมา เสริมกำลังเข้ามากำจัดเจ้าแมงป่อง เฮ้ยตั๊กแตนใบไม้ วิมันมีแมลงตดสีทองซะด้วย <laughs> เราห้ามประมาทอย่างเด็ดขาด อันดับของเจ้านี่ไม่ธรรมดานะครับผม มาแล้วมาแล้วอุ้ยใจเย็น เราจะต้องอุ้ยระวังแมลงตดเฮ้ยมานี่ฆ่ามัน รีบฆ่าแมลงตดสีทองงับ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 ก่อนมันจะตด โอ้โหปลิวกระจาย เหลือ 20 ตัว ล่องหน แล้วก็นี่สตันเข้าไป จู่โจม มากำจัดแมลงปอกันก่อน โอ้โห เจ้าด้วงนี่ช้าจริงๆ แต่ก็ถือว่าไว้ใจได้อยู่ ตอนนี้เราก็กำจัดมันเหลือ2ตัว ฆ่ามันมดเหลือ16ตัว ได้อยู่ได้อยู่ โจมตีราชินี ยางับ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 เจ้าด้วงรักสงบเหลือเกิน ถ้าไม่ถูกโจมตีก็จะไม่ทำการจู่โจมนะครับผม เราควรจะอัพเป็น2ดาว เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งกันสักหน่อย ตอนนี้ฟีโรโมนสีทองก็ได้มาแล้ว3อัน สร้างพลทหารเพิ่มแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะรอตอนเย็นนะครับผม เพื่อที่จะได้ทำการเรียกแมลงนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเราเรียกขำๆไปก่อนละกัน ดูสิอุ้ยเจ้าตั๊กแตนไปเก็บซากกันเถอะ สำหรับใครที่มีวิธีการใช้งานเจ้าด้วงนะครับ แบบมีประโยชน์ที่สุดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย เจ้าด้วงนี่มันช้าจริงๆ เราอาจจะต้องเรียกมาตอนช่วงสุดท้ายในการต่อสู้หรือเปล่า เราจะเก็บขาแมลงให้ได้แบบว่าเยอะๆนะครับผม เพื่อที่จะได้อัปเกรดตรงนี้นะครับ 750 เพิ่มโอกาสการฟิวชั่นได้แบบยอดเยี่ยม เอาละตอนนี้ช่วงเวลาตอนเย็นใช้ฟีโรโมนสีทอง เฮ้ย เจ้าแมงมุม โอ้โห นึกว่าจะดี ถือว่ามาเก็บชิ้นส่วนแมลงละกัน สำหรับใน part นี้บอกเลยว่าเราค่อนข้างจะโชคดีนะครับผม ได้แมลงตัวใหม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยเรียกแมลงกันต่อ เราจะไปทำการต่อสู้กันต่อนะครับผม อันดับ 1512 กันแล้ว ถ้าไม่รีบสู้ต่อ เดี๋ยวอันดับจะร่วง ลุย มาสำหรับเจ้าด้วง เราจะขอเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเรียกตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าอยู่แถวๆนี้น่าจะพอเรียกได้อยู่นะ เอาละออกมาเลย เจ้าด้วงขี้โมโห ดูสิศัตรูคราวนี้ จะมีการวางกำลังแบบไหนเอ่ย เมื่อเทียบกับด้วงเสือ โอ้โห ไอ้ด้วงตัวใหญ่ค่อนข้างจะโคตรช้าสงสัยต้องเข้าไปด้านในน่าจะวางกำลังแบบว่าอยู่ภายในค่อนข้างจะเยอะแน่นอน มีด้วงเลเวล2ด้วยโอ้โห เอาเด้ด้วงปะทะด้วง1 2 3ล่องหนแล้วก็นี่เลยฟีโรโมนกำจัดพวกมด มดศัตรูกันก่อนนั่นแหละงับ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 โคตรจะนัวโคตรจะนัวเจ้าด้วงไปกลางวงกันแล้วตอนนี้ฮึบจู่โจมเอาละนะเฮ้ยเจ้าด้วงเข้าไปดิ <laughs> นายไม่คิดจะต่อสู้เลยล่ะขวิดไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวก่อนมดเหลือ1ตัว <laughs> เจ้าด้วงโผล่มาช้าซะด้วยนะตายหรือยังเอ่ยเฮ้ยด้วงของข้าตายไปแล้วล่ะโอ้โหแต่ว่าน่าจะขวิดศัตรูได้เยอะอยู่เป็นหน้าที่ของเจ้าพวกนี้ต้องต่อสู้กันต่อโอ้โหไอ้ด้วงตดไม่ใช่สิแมลงตดครับผม แม่มันโหดจริงๆเราต้องคอยหลบพลังกลิ่นตดของเจ้านี่เอาละเข้าไปจู่โจมมาสู้ได้หรือเปล่า โอ้โหไอ้ด้วงโคตรอึดเฮ้ยมันขวิด ครึ่งหลอดโจมตีรุนแรงเหมือนกันนะเนี่ยเรามัวแต่ดูเลือด แม่จะบอกว่าเจ้าด้วงก็สามารถโจมตีได้รุนแรงจริงๆเอาละเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยกับเจ้าคนนี้เฮ้ยแมงมุมของข้าเอ้ยเฮ้ยมันตดมาโดน ไม่โอ้โหแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ฟีโรโมนมาหนึ่งเฮือเสียทหารไปหมดแล้วศัตรูคราวนี้มันโหดจริงๆเดี๋ยวเราคงต้องแอบไปเก็บขาแมลงมาเพิ่มนะครับแล้วก็อัปเกรดเจ้านี่ไปเลยใน part หน้าเราจะได้รวมร่างแมลงอีกหลายตัวนะครับผมตอนนี้ก็ขอสู้อีกสักหนึ่งตาละกันบุกลังช่วงเวลากลางคืนขอดูหน่อยการวางกำลังของเจ้าพวกนี้อุ๊ยคราวนี้มันวางมดทหารด้านนอก แม่จำนวนไม่เยอะเฮ้ยช่วยหน่อยเพื่อนตอดมันตอดมันตอดตอดดินั่นแหละเข้าลังมีเจ้าด้วงครับผมแม่ยังไงก็ต้องมีด้วงสินะแล้วก็มีแมงมุมสีทองด้วยใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งไปต่อสู้เฮ้ยมันจะตดใส่เรียกเจ้าด้วงออกมาก่อนแล้วก็ตอนนี้ล่องหนปาบแล้วก็ใช้ skill นี้ stun จู่โจมมันอย่างงับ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 นั่นแหละโจมตีแบบไม่ต้องหยุดต้องหย่อนมีกี่ตัวฆ่ามันให้หมด โอ้โหเสียทหารไปเยอะ ใจเย็นใจเย็นเหลืออุ้ยโดนควิดเฮ้ยตัวเรายังไม่ตายเจ้าด้วงไปต่อสู้หน่อยเถอะรู้สึกเจ้าด้วงนี่จะรักสงบเกินไปแทบไม่จู่โจมเลยครับผมดูสิครับตอนนี้การต่อสู้ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับผมนี่ควิดศัตรูโอ้โหเลือดลดไปดิ โมโหอีกแล้ว มาควิดไปอีกทีนึงเฮือ ด้วงตายน่าจะยังมีความแข็งแกร่งไม่เพียงพอนะเอาละเรียบร้อยกำจัดราชินีได้รับฟีโรโมน3ดวงอย่างแน่นอน งับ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 มา เรียบร้อยโอเคนะครับผมสรุปแล้วก็คือเจ้าด้วงน่าจะเหมาะสำหรับการปกป้องฐานมากกว่าจะเอาไปต่อสู้นะครับมีไว้ในทีมก็ดีแต่ควรจะเป็นสักประมาณ2ดาวน่าจะอึดกว่านะใครที่อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ bye bye จุ๊บจุ๊บ